สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องน้าเอ๋พาเที่ยวครับ ในช่วงน้าเอ๋เทคนิค ดี ไอ วาย ครับ สำหรับวันนี้น้าเอ๋มีเทคนิคดีๆในการ ลดอาการสั่นของภาพจากคลิปวิดีโอนะครับ คือต้องเล่าก่อนว่าน้าเอ๋เนี่ยปกติน้าเอ๋ทำคลิปลง YouTube เนี่ยน้าเอ๋เจอปัญหาก็คือว่าน้าเอ๋เองเนี่ยเป็นคนถ่าย คลิป ลง YouTube เนี่ยโดยใช้โทรศัพท์มือถือนะครับ ปัญหาที่เกิดก็คือว่าเวลาน้าเอ๋เดินถ่ายหรือว่าเวลายืนถ่ายเนี่ย โดยไม่มีขาตั้งกล้องนะฮะ มันจะเกิดปัญหาก็คือภาพที่ออกมาเนี่ยจะเป็นภาพที่มันมีความสั่น แล้วก็ภาพมันไม่นิ่งนะครับ ดูแล้วมึนหรือปวดหัวนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยน้าเอ๋ก็เลย หาวิธีการนะครับ โดย วันนี้น้าเอ๋เนี่ยมีวิธีการง่ายๆนะครับสำหรับคนที่ต้องการจะแก้ปัญหาตรงนี้ได้นะครับ เดี๋ยวมีวิธีการยังไงไปดูในคลิปกันเลยครับ สังเกตนะครับจาก คลิปนี้นะฮะภาพต้นไม้นะครับ เห็นไหมฮะสั่นนะครับ สังเกตง่ายๆนะครับ ภาพนี้จะมีอาการสั่นค่อนข้าง เยอะพอสมควรนะครับอ่าอันนี้เราถ่ายด้วย น้าเอ๋ถ่ายด้วย โทรศัพท์มือถือนะครับ แล้วก็เดินถ่ายนะครับ มีวิธีแก้ง่ายๆนะครับ ก็คือว่าเราเข้าไปใน ในเขาเรียกอะไร Google Photo นะครับ ซึ่ง Android นะครับ โทรศัพท์มือถือ Android สามารถทำได้นะครับ เข้าไปดูกันนะครับ นี่นะฮะ นี่ครับ จากหน้าจอปกตินะครับ ให้เรากดไปนะครับ ที่แอป Google Photo นะฮะ นะครับ ตรงนี้นะฮะ Google Photo นะครับ กดไปเลยครับ เลือกคลิปที่เราต้องการที่จะ ไม่ให้สั่นนะครับ แก้ปัญหาเรื่องสั่นนะครับ กดเข้าไปนะครับ แล้วก็กดซ้ำอีกครั้งหนึ่งฮะ กดไปที่แก้ไขด้านล่างนะครับ ที่เป็นขีดสามขีดนะครับ แล้วก็ระบบมันจะคำนวณนะฮะ ให้เรากดเครื่องหมายสี่เหลี่ยมที่มีข้างในสี่เหลี่ยมทึบๆเอียงๆด้วยนะครับ กดลงไปเลยครับ ก็ระบบมันก็จะ ตอนนี้ บอกว่ากำลังปรับไม่ให้สั่นนะครับ ก็ใช้เวลาสักนิดนึงนะฮะ ขึ้นอยู่กับความยาวของคลิปนะครับ เมื่อระบบคำนวณเสร็จนะครับ เครื่องหมายสี่เหลี่ยมที่เรากดสีขาวตอนนี้กลายเป็นสีฟ้าไปแล้วนะครับ แล้วก็ให้เรากดบันทึกสำเนานะครับ มุมขวาล่างนะครับ เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวเราลองมาดูนะครับว่าหลังจากที่เราบันทึกเสร็จแล้วเนี่ย ใน Google Photo นะครับเขาจะขึ้นเป็นสองคลิปให้เรานะครับ ข้างบนคือคลิปที่เราแก้สั่นนะครับส่วนข้างล่างเป็นคลิปแรกที่เรายังไม่ได้แก้สั่นนะครับ แล้วก็เราก็กดออกไปได้เลยครับ เอาละครับมาดูคลิปที่เราแก้ปัญหาเรื่องสั่นไปเมื่อกี้นะครับ ก็ถ้าสังเกตนะครับความสั่นของ เอ่อคลิปเนี่ยในภาพเนี่ย ภาพก็จะสั่นน้อยลงเนาะแล้วก็มันจะดู smooth มากขึ้นนะครับ ก็น้าเอช่วงหลังๆน้าเอก็จะเริ่มใช้ วิธีนี้นะครับ เพื่อที่จะให้คลิปที่ออกมาเนี่ยมันดู smooth มากขึ้นนะครับไม่สั่นมากนะครับ นี่ก็จะเป็นภาพเปรียบเทียบนะครับระหว่างฝั่งซ้ายคือฝั่งที่ยังไม่ได้ แก้อาการสั่นนะครับก็คือเป็นคลิปเดิมๆที่น้าเอ๋ได้ถ่ายมานะครับส่วนฝั่งด้านขวานะครับก็จะเป็นคลิปที่น้าเอ๋ ทำการแก้อาการสั่นแล้วนะครับก็ถ้าดูจากคลิปทั้งสองนี้ก็จะดู ก็จะเห็นว่าคลิปด้านซ้ายมือที่ยังไม่ได้แก้อาการสั่นเนี่ยจะมี อาการของภาพที่สั่นเนี่ยมากกว่านะครับแล้วก็ดูแล้วรู้สึกจะมึนนะครับส่วนด้านขวาเนี่ยจะดู smooth กว่าเยอะเลยครับนะครับก็ลองเอาไปทำดูนะครับ วิธีการของน้าเอ๋ไม่ยากเลยใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นนะครับถ้าเกิดว่าคุณมีปัญหาเรื่องภาพสั่นนะครับเอาวิธีการนี้ไปใช้ได้นะครับและสำหรับคลิปนี้น้าเอ๋คิดว่าคงจะเป็นประโยชน์กับหลายๆท่านนะครับหาก คลิปนี้มีประโยชน์นะครับ ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้น้าเอ๋ด้วยนะครับอย่าลืมกด Subscribe ด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ